ออกไปแล้วนะเจ้าเทพสิริพรสองน้ำคกใหม่ดอนเออก็สวรรค์สายน้ำตะวันตกป้ากับเทพชมพูทองเจียงและสายน้ำตะวันออกว่าจะได้เหยน้องกิติพงศ์
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเป็นประเภทเหนือกลางครับเป็นมอเป็นเหมยออกไปแล้วสายน้ำตะวันออกเทพชมพูทองเทพชมพูทองพี่น้องบ้านเจียงแลอยู่สายตะวันออกสายตะวันตกนั่นเป็นเทพสิริพรสองพี่น้องบ้านน้ำคกใหม่เกาะสวรรค์เกาะสวรรค์ใส่เสื้อสีเขียวเขียวนั่นเป็นพี่น้องบ้านน้ำคกใหม่สายน้ำตะวันออกนั่นเทพชมพูทองบ้านเจียงแลใส่เสื้อสีน้ำเงินตอนนี้ออกไปแล้วยังกูกี้ดูดีกันออกไปอยู่เทพสิริพรเทพสิริพรสายน้ำตะวันตกสิริพรอำไพพงษ์เต็กขึ้นไปแล้วเต็กขึ้นไปแล้วตอนนี้เต็กขึ้นไปแล้วอัดขึ้นไปแล้วหัวโอจะเพียงกันแล้วกับเทพสิริพรเทพสิริพรพี่น้องบ้านน้ำคกใหม่ก็สวรรค์ก็สวรรค์เตะขึ้นไปเตะขึ้นไปเตะขึ้นไปอัดขึ้นไปเล่งขึ้นไปแล้วจี้ขึ้นไปแล้วจี้ขึ้นไปแล้วจี้ขึ้นไปแล้วเทพชมพูทองเทพชมพูทองพี่น้องบ้านเจียงแลลาสาลาแมวมาได้แล้วนะต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วเทพชมพูทองเทพชมพูทองพี่น้องบ้านเจียงแลบ้านเจียงแลหนีออกไปหนีออกไปหนีออกไปยังหนีไปบ่หลายเตือหนีไปบ่หลายเตือหัวโอเดียวต่ออันเตะขึ้นไปแล้วครับเทพสิริพรเทพสิริพรอำไพพงษ์เตะขึ้นไปแล้วเตะขึ้นไปแล้วพี่น้องบ้านน้ำคกใหม่บ้านน้ำคกใหม่สายน้ำตะวันตกเตะไป
เทพชมพูทองครับเทพชมพูทองเทพชมพูทองยังนำมาอยู่น้อยหนึ่งสายน้ำตะวันออกครับเทพชมพูทองของบ้านเจียงแลครับเทพที่วันสองน้ำโคกใหม่เราก็สวรรค์นะครับยังต้อยมาอยู่ต้อยมาอยู่หัวเปียงกันแล้วหัวเปียงสูสีกูกี้กันอยู่นะสูสีกูกี้กันอยู่นะครับเทพชมพูทองบ้านเจียงแลนะครับเทพชมพูทองบ้านเจียงแลยังต้อยยังน้ำขึ้นมาอยู่ไม่ใช่ต้อยเราน้ำขึ้นมาอยู่น้ำขึ้นมาอยู่นะครับน้ำขึ้นมาอยู่เทพที่วันนะครับเทพที่วันของบ้านบ้านก็สวรรค์ก็สวรรค์น้ำโคกใหม่ก็สวรรค์นะยังต้อยขึ้นมาอยู่ต้อยขึ้นมาอยู่ต้อยขึ้นมาอยู่เทพชมพูทองบ้านเจียงแลนะครับยังน้ำมาอยู่น้ำมาอยู่น้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวครับน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวนะครับเทพที่วันสองเทพที่วันสองน้ำโคกใหม่ก็สวรรค์ตัวขึ้นมาตัวขึ้นมาแล้วกระจาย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 เทพที่วันสองเจียงแหลครับเทพที่วันสองนี่แหละเจียงแหลเจียงแหลน้ำขึ้นมาอยู่
จังแหลยังนำมาอยู่ครับจังแหลนำมาเทพศิริพรสองเทพศิริพรสองว่าจะได้ครับบัตรจังแหลเจียงแหลอยู่สายน้ำตาวันออกนะครับปิ้นแล้วปิ้นอย่างแกแล้วครับพี่น้องบัตรจังแหลครับสายน้ำตาวันออกนั่นก็คือเทพชมพูทองบัตรจังแหลบัตรจังแหลปัด นายใต้กุดเอากุดเอากุดเอาปรุปรุนายใต้ก็ได้ที่นี่บดที่สุดยอดแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้วครับในสายน้ำตาวันออกบัตรจังแหลครับ
ครับกรรมการจักธงสีแดงครับเจ้าแม่เทพชมพูทองกับบิดามัดยังแหลเป็นฝ่ายชนะ